สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับรายการเจิน don't คายนะคะทำอะไรมาก็ต้องกลืนและกินมันลงไป ก็คือจะลองทำเมนูที่น่าสนใจต่างๆ หรือว่าเจินชอบเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอามาแชร์กัน แล้วก็มาลองทำให้ดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง กินได้ไหมทำยากทำง่ายแค่ไหน ซึ่งเมนูวันนี้ตอนแรกเจินเห็นใน Facebook แล้วมันก็มีคนแชร์ว่าเฮ้ยคุณที่เกาหลีมันมีเมนูใหม่ ไก่ทอดช็อกมิ้นท์แว็บแรกที่เห็นก็คือ ได้เหรอวะ <laughs> อย่างนี้คือมันเป็นแบบไก่ทอดเคลือบช็อกโกแลตรสมิ้นท์โคตรไม่เข้ากันในความคิดเรา เราก็เลยจะมาลองดูว่าไก่ช็อกมิ้นท์มันจะช็อกจริงไหม เดี๋ยวมาลอง <laughs> เริ่มไปด้วยกันค่ะ ไป เริ่มจากปีกไก่อันนี้เราก็จะหมักน้องก่อน เราจะใส่ผงกระเทียมนะคะ เจินเป็นคนแบบไม่ตวงนะ นี่คือทำตามแบบสัญชาตญาณเลยอะชอบอะไรก็ใส่เราไปตรงนั้น ใส่กระเทียมเสร็จปุ๊บพริกไทยจ้า ใส่เกลือ จริงๆเนื้อสัตว์อ่อมมันจะดูดความเค็มประมาณนึงเนาะ เราก็ไม่ต้องกลัวใส่เข้าไป เราจริงๆเขาไม่ใส่ปาปริก้าในขั้นตอนนี้แต่เราอยากใส่นิดนึงได้ไหมแบบขอเผ็ดแก้เลี่ยน อ่า มือ ไปค่ะ ล้างแล้ว นี่ไง ผ่านการทำกับข้าวมาบ้าง รอแค่ว่าจะมีใครมาชิม <laughs> นี่ไง เริ่มขายของอีกแล้ว เฮ้ย หอมอ่ะ กลิ่นเหมือนมาม่าผงมาม่าเลยอ่ะ <laughs> ทิ้งไว้ หมักไก่เสร็จแล้วเราก็จะทำแป้งเปียกกัน แป้งเปียกที่เมื่อก่อนเขาเอามาทับถุง <laughs> ถุงอะไร
เกิดไม่ทันนะคะพี่ขอโทษที
ดูใน YouTube หัดดู YouTube ซะบ้างสิ เคยเห็นไหม แป้งเปียกที่มันเป็นกระปุก กระปุกสีเทาๆ แบบกระปุกพลาสติก นี่สูงประมาณนี้ กลมๆประมาณนี้ สีเทาๆ เปิดฝามาเป็นสีขาวๆ เปียกๆ มันเหมือน มันเป็นแป้ง เป็นกาว เออ เป็นกาว เป็นกาว เป็นกาวชนิดหนึ่งที่ อันแน่ออกกันใหญ่
กาวกาวแป้งเหรอ
เออกาวแป้งเปียก เป็นกาวแป้งเปียกเขาแบบมาทาถุง
ถุงกล้วยแขก
เออ อย่าใช้คำว่าถุงกล้วยแขก หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ บ้าบอ อ่ะ ผสมแป้งเปียกที่จะใช้ชุบอะนะ เสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่แค่กระเทียมกับพริกไทย เผ็ดแน่พวกมึง เดี๋ยวก่อน กูต้องกินเองดีกว่า แป๊บนึง เราไม่มีส่วนผสมของนมเนาะ ไม่ต้องใส่ ใส่น้ำเย็นเข้าไป ค่อยๆเติมน้ำนะ เพราะว่าจากประสบการณ์เราอะเคยแบบมั่นใจใส่น้ำเยอะแล้วมันเหลวเกินไปอะเอ้ย เราได้แป้งที่สวยงามแล้ว
นวลเนียนอุ้ยแต่ละเลิศผ่านครัว
เดี๋ยวจริงๆมันจะต้องชุบอันนี้แล้วก็มาชุบแป้งแห้ง ซึ่งเราเตรียมแป้งแห้งก่อน แป้งแห้งเราก็จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะถ้างั้นอะโอมมี่
ไปเลย
ฉันรู้ว่าเธออะขัดใจอะไรบางอย่าง ฉันจะไม่สนใจเธอหรอก ไปเก็บ
เธอจะเข้าใจว่าทำไมเธอไม่เทแป้งลงไปในโถไก่
ฉันจะทำแบบนี้ มาแล้ว อันแรก เราต้องทำแบบโฆษณาสวยๆ เราจะวางลงไปแบบกระแทกกระแทก เอานะ
กระแทก
เอานะ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย อุ้ย
กระแทกจริงด้วย
กระแทกจริง
แป้ง แป้งเข้าตาเบล
อ่า แล้วก็กบน้องไว้ ศพที่หนึ่งผ่านไป ศพที่สอง ไม่ต้องกระแทกแล้วเนอะกูว่า อ่ะ วิธีเทสว่าน้ำมันมันได้หรือยัง
มา
อุ้ยได้แล้ว ไปเลยนะ
เลยค่ะ
อุ้ยสวยงาม อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยสวยเลย อุ้ยดี อุ้ยดีนะ อุ้ย ตื่นเต้น อุ้ยสวย อุ้ยสวยอ้ายน้องสวยนะ หู ไม่เคยทอดไก่สวยขนาดนี้เลยรู้ปะเฮ้ย แค่แป้งก็น่ากินแล้วปะอุ้ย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 นี่ สวยงาม โอ้สวยไม่ไหว ก็คือเพื่อความกรอบแล้วก็แห้งใช่ไหมถูกถูกปะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมเออกรอบแล้วก็แห้ง แล้วจะทอดไก่รอบที่สองแล้วค่ะ คือเราอ่ะจินตนาการเอาว่ามันควรจะเป็นรสชาติที่แบบ mix กันระหว่างเค็มแล้วก็หวาน ก็คือส่วนตัวไก่ข้างในอ่ะเค็มๆเผ็ดๆใช่ไหม แล้วก็เคลือบด้วยแบบช็อกโกแลตหวานๆ เวลากินแล้วมันจะได้แบบรวมกันมีเค็มมีหวานมันน่าจะโอเค เฮ้ย มันสวยอยู่นะเฮ้ย
กินไก่ทอดหาดใหญ่ อันนี้ไก่ทอดเมืองค่ะ
สวย มาถึงขั้นตอนที่เราจะทำช็อกมิ้นท์เคลือบแล้ว ถ้าเราจะละลายเนยแล้วก็ละลาย white choc ก็คือว่าเอาเอาหม้อหรือเอากระทะหรือเอาอะไรก็ได้นะ ใส่น้ำก่อนชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้มันโดนความร้อนโดยตรง มันจะได้ไม่ไหม้ใช่ไหมน้องโอม
ต้องค่ะ เอ๊ะตรงนี้
เราตั้งเตาห่างไปไหมคะ ดิฉันเอื้อมสุดแขนเลยค่ะ
ยังไงนะคะ รู้นะคะ
เหนื่อยมากเลยกูก็ว่า
เออทำไมถึงได้แบบ
ทำไมเมื่อยแขนจังเลยวะทำแค่นี้มันก็ไม่ได้หนัก โอ้โหยืนยืนอยู่อย่างนี้ อ่ะเอาออกจากเตาเลยนะ
อืม
เฮ้ย
อืมที่ที่เป็น
ได้ โอเค นี่ นี่ ใส่สีก่อนดีกว่า <laughs> ทำใจไม่ได้กลิ่นมิ้น โอ้เปิดให้หน่อยน้องโอม
อ่อนแอนะ
มึงว่าไงเรื่องเนี้ย น้องโอมอ่ะ แวะด่ากูตลอด
มันก็เป็นจังหวะเดียวแหละที่ถ่ายขึ้นมาได้
เหี้ยเหี้ยนั่นไง น้ำเงินแล้วก็เขียว นี่ โอ้โห สีอย่างเป๊ะ เอ้า มิ้นไม่ไหว มาถึงขั้นตอน
ของที่หายากที่สุดในโลก
กลิ่นมิ้น
นะคะ
ว่าจะตำสาระแหน่อ๋อเดี๋ยวก่อน
ยังไม่ได้
เปิดด้วย ก็ว่าทำไมไม่หยด อือหือ อือหือ จินตนาการแบบหมักฝรั่งอะ ต้องใส่เยอะแค่ไหนอะ
ประประมาณนั้นนะคะ
น้องโอม ใครจะเถียงว่าว่าไม่มิ้น
ความเขียว
ก็คืออะไรก็แล้วแต่ห้ามคายใช่ไหม ทำอะไรมาก็ต้องกิน กลืนมันลงเลยค่ะ มันกลืนได้
ใหญ่เนาะ
ไก่ นี่ค่ะทุกคน ไก่ทอดช็อกมิ้น เอานะ
อืมอืม
เอาเลยนะ อาการมัน
เอาคุณเจนก่อนดิ
อืม
ฉันก่อนเหรอ
อืมเสียงกลองกรอบ อย่าคายอย่าคายนะคะ
โดนคายนะ
อย่าคายนะคะอย่าคายนะคะ
อย่าโดนคายนะ
อ๋อ
อืมไก่ช็อกมิ้น ช็อกจริงๆนะคะ
จากใจคนชอบ chocmint
นี่เขาชอบ
ไม่อยากเลยอ๋อ
เจนอย่าฝืน อย่าฝืน
เอาจริง
เจนบอกว่าเจนชอบช็อกมิ้น เจนบอกเจนอยากกินเมนูนี้เจนชอบ
เจนพี่ได้มาเยอะเลย ไหนๆเจนชอบแล้ว
น้องโอม
อ๋อ
น้องโอม ตาน้องโอมแล้ว
ช็อกกว่ามิ้นก็กูเนี่ยแหละ ไอ้เอ้ยแดกไปเนี่ย อุ้ยหลอกหวานมาก
โดนคาย โดนคายนะ กลืนลงไป กลืนลงไป มันกลืนได้ มันกลืนได้ กลืนฮึบฮึบกลืน กลืน
อืมเทคนิคคืออย่าหายใจนะ
หนึ่ง สอง สาม
อันนี้คือมีปาปริก้า
ระยำหมาก่อนเมื่อกี้
โดนคายโดนคายพี่โอมโดนคาย
อร่อยมากค่ะ
รสชาติมันอะนะ มันหวานมากจริง พอมันหวาน แล้วมันก็เป็นกลิ่นมิ้นท์
อืม
แล้วตอนที่ถ้าเกิดว่าเรากัดไม่ลึกอะตอนที่มันผสมกับหนังไก่อะ
อืม อืม
มันมีน้ำมันอะแล้วนึกออกว่าน้ำมันหวานหวานมิ้นมิ้นท์นะมันแบบขนลุก
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าบางคนชอบก็อาจจะได้ แต่ว่าเออที่คิดไว้ถูกต้องนะ ข้างในต้องเค็มๆรสจัดๆหน่อย
ใช่ถูกต้องค่ะ
เพื่อแบบมาสู้กับมิ้นท์กับ white choc ให้ได้ สรุปว่าเจิน don't คายวันนี้ก็พยายามกลืนลงไปอ่ะไก่ช็อกมิ้นท์ ช็อกจริงๆค่ะ
เฮ้ยกูทำอะไรอะ
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ มีใครไปเจอเมนูอะไรแปลกๆ หรือว่าน่าสนใจ แล้วก็อยากจะให้จะลองทำให้ดู แล้วก็ชิมให้ดูแบบนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ